เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินผลงานวิจัย ดิฉันนางสาวอธิติยาชุ่มชื่น วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอผลงานวิจัยในเรื่องการพัฒนาทักษะคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ปีการศึกษา 2563 ได้รับการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเกมคาฮูท ในส่วนของวัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ 1 เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะทางด้านคำศัพท์วิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ 2 เพื่อเปรียบเทียบทักษะคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ก่อนและหลังเรียนโดยใช้เกมคาฮูท ในส่วนของกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นก็คือการจัดการเรียนรู้โดยใช้เกมคาฮูทส่วนตัวแปรตามก็คือผลการพัฒนาทักษะคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ค่ะ วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ปีการศึกษา 2563 ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวนทั้งหมดเนี่ย 9 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 225 คน ซึ่งเป็นนักเรียนที่คละระดับการเรียนทั้งเก่ง กลาง และอ่อน ในส่วนของกลุ่มตัวอย่างนะคะ เป็นนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ปีการศึกษา 2563 ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 1 ห้องเรียน รวมทั้งสิ้น 26 คน ซึ่งได้มาจากการสุ่มตัวอย่างอย่างง่าย หรือว่า Simple Random Sampling โดยการจับฉลากมา 1 ห้องเรียนจาก 9 ห้องเรียนค่ะ จากผลการวิเคราะห์นะคะ ผลการวิเคราะห์อย่างแรกเลยค่ะ คือการแจกแจงลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง จากกลุ่มตัวอย่าง 26 คนนะคะ ประกอบไปด้วยกลุ่มตัวอย่างหญิงจำนวน 26.92% และกลุ่มตัวอย่างชายจำนวน 73.80% ค่ะ ในส่วนของการวิเคราะห์ผลคะแนนก่อนและหลังเรียนนะคะ เป็นไปตามแผนภูมิที่แสดงให้เห็นนะคะ คะแนนก่อนเรียนของนักเรียนทั้ง 26 คนนะคะ จะมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 9.42 คะแนนนะคะ ส่วนคะแนนหลังการเรียนนะคะ จะอยู่ที่คะแนน 7.35 คะแนน ซึ่งมีความก้าวหน้านะคะของคะแนนอยู่ที่ 7.92 คะแนนนั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบในลักษณะของเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่าคิดเป็นร้อยละ จะเห็นว่าคะแนนก่อนเรียนของนักเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ 36.23% และเมื่อได้รับการเรียนนะคะ คะแนนหลังเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 66.73% นั่นเอง ผลความก้าวหน้าของคะแนนจะอยู่ที่ 30.46% นั่นเอง ดังนั้นนะคะจากการทำวิจัยนะคะก็สรุปได้ว่านะคะกลุ่มตัวอย่างที่มีผลการเรียนจากชุดการสอนเรื่องระบบนิเวศโดยใช้เกม Kahoot เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยทั้งข้อ 1 และข้อ 2 ดังนี้ค่ะ 1 นะคะจุดประสงค์ข้อที่ 1 เพื่อพัฒนาทักษะคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 พบว่าผลการเรียนของนักเรียนนั้น มีคะแนนการทดสอบเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียน จุดประสงค์ข้อที่2นะคะเปรียบเทียบทักษะคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ก่อนและหลังเรียน โดยใช้เกม Kahoot เนี่ยพบว่านักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 มีผลคะแนนเฉลี่ย จากการทดสอบหลังเรียน post test นะคะสูงกว่าคะแนนเฉลี่ย จากการทดสอบก่อนเรียนนะคะ pre test เนี่ยจริงคิดคะแนนความก้าวหน้าเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 7.92 คะแนนนะคะ หรือถ้าคิดเป็นร้อยละเนี่ยก็จะอยู่ที่ร้อยละ 30.46 คะแนนนั่นเอง จากการทำงานวิจัยในครั้งนี้นะคะ ก็มีข้อเสนอแนะดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นะคะควรมีการศึกษาวิจัยในการสร้างชุดการสอนในหัวข้ออื่นๆนะคะ ที่อยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ที่ยังไม่ได้ทำวิจัยนะคะ 2. ควรมีการศึกษาเพื่อหาประสิทธิภาพรูปแบบการสอน เพื่อเปรียบเทียบระหว่างนักเรียนแต่ละห้องเรียนนะคะ 3. ควรมีการวิจัยเพื่อหาประสิทธิภาพการสอนให้กว้างยิ่งขึ้น โดยมีชุดการสอนไปใช้กับนักเรียนห้องอื่นๆที่มีการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะคะ และสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 4 ควรมีการพัฒนาและนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อสร้างความสนใจให้กับผู้เรียนนั่นเองค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอวิจัยแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ